DIY by บ้านหมู คลิปนี้เราจะมาทดลองทำกระถางปูนหินขัด
วัสดุอุปกรณ์ในวันนี้ก็จะมีแม่พิมพ์ซิลิโคน น้ำมันพืช เริ่มต้นเราจะทาน้ำมันพืชลงไปที่แม่พิมพ์ก่อน เพื่อยืดอายุการใช้งานของแม่พิมพ์ และจะช่วยให้เวลาดึงกระถางออกจากพิมพ์จะดึงได้ง่ายขึ้น ต่อมานะคะ เราก็มาผสมปูนค่ะ ปูนซีเมนต์ที่ใช้ก็จะเป็นปูนซีเมนต์สีขาวค่ะ ใส่ปูนกับน้ำลงไปแล้วก็ใส่ทรายลงไปด้วยนะคะ ในส่วนของทรายเราจะใช้อัตราส่วนปูนสองทรายหนึ่งค่ะเมื่อผสมปูนกับทรายเสร็จแล้วเราก็จะเติมหินลงไปนะคะ เพื่อนๆอยากได้หินสีอะไรก็ใส่ลงไปได้เลย ในวันนี้เราจะใช้หินเกล็ดสีดำค่ะ ใส่ลงไปพอประมาณนะคะ เสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ถ้าเห็นว่าน้อยไปก็ใส่เพิ่มลงไปได้นะคะต่อมาเราจะมาทำการเทกระถางกันค่ะ โดยการเทใส่พิมพ์นะคะ ตอนเทก็ค่อยๆเทแล้วก็ไล่ฟองอากาศระหว่างเทด้วยนะคะ เทเสร็จแล้วก็อย่าลืมเคาะไล่ฟองอากาศอีกครั้งค่ะจากนั้นก็ใช้หลอดเสียบไว้เพื่อทำรูระบายน้ำค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงให้ปูนเซ็ตตัว จากนั้นจึงดึงหลอดออก ทิ้งไว้อีก แปดถึงสิบ ชั่วโมงให้ปูนแห้งค่ะ เรามาแกะกันเลย นี่นะคะ ตอนแรกที่แกะก็จะมองไม่เห็นหินนะคะ เราก็จะต้องทำการขัดก่อนค่ะ โดยใช้กระดาษทรายเริ่มต้นนะคะ ก็เอากระถางไปจุ่มน้ำ จากนั้นก็นำกระดาษทรายจุ่มน้ำและขัดค่ะ ค่อยๆขัดไปเรื่อยๆ จะสังเกตเห็น texture ที่เป็นหิน ค่อยๆชัดขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ จะเห็น texture ของหินเพิ่มขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ ในการขัดเราจะใช้กระดาษทรายที่ค่อนข้างละเอียดนะคะ เพื่อให้ผิวยังคงอยู่ ถ้าใช้กระดาษทรายหยาบเกินไป ผิวจะไม่สวยได้นะคะ เมื่อขัดได้ตามความต้องการแล้ว ก็นำไปแช่น้ำก่อนใช้งานนะคะ เสร็จแล้วกระถางปูนเปลือยลายหินขัดของเรา
ก็เสร็จลงไปเรียบร้อยแล้วสำหรับกระถางปูนหินขัด เพื่อนๆก็ลองไปทำดูกันได้ ได้ผลยังไงคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ DIY by บ้านหมูหน่อยนะครับ